นี่ดูโอ้เม็ด
นี่นะคะ
เม็ดฟักทอง
เออโอ้
ว้าว นี่ค่ะ ได้ตามาแล้วนะคะ
โอ้นี่นะคะ
ว้าว โอ้ my gosh เสร็จแล้วนะคะนี่
Brianna
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะช่องเรียนสับค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะสลัก pumpkin ค่ะ
เย้
คลิปที่แล้วนะคะเราก็เก็บ pumpkin แล้วนะคะ
ใช่ คลิปนี้นะคะเราก็จะเอา pumpkin ของเรานะคะ มาแกะสลักทำเป็นโคมไฟ
โอ
นี่ตาม้รูปนี้เลยเห็นไหมนี่ค่ะ อุปกรณ์พร้อมมากเลย
พร้อมเลยค่ะ
พร้อมแล้วครับ
คนทำพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เอ่อ คนนู้นพร้อมยังคะ <laughs> พร้อมแล้ว พร้อม พร้อมจะเป็นกำลังใจนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว งั้นเดี๋ยวเราเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ นี่ค่ะ หม้อ
มอนะคะ
ไม่ได้เอามาต้มนะคะ
<laughs>
เอามาใส่ข้างใน เราต้องคว้านข้างใน เอามาใส่ในนี้
ออกเกาะ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆ ใช่ แล้วข้างในนี้ค่ะ ก็จะมีลายด้วยนะ ให้เราเลือกแกะสลัก แต่ว่า
ใช่
เด็กๆจะจะคิด
ทำเอง
เองก็ได้ทำเองก็ได้นะคะ แม่เพิ่งเลือกลายนกฮูก ส่วนนี้จะเป็นตา
ตา
ที่บีเลือกมาใช่ไหมโอเคค่ะ
อื ม
ไหน pumpkin ของใครหน้าตายังไง อันนี้ของสกายเลอร์ ของบรี
อันนี้ของหนู
ของมัมมี่ แล้วก็ของ daddy สีเหลืองนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องให้ daddy ทำให้
ใช
เพราะว่าจะต้องใช้มีดนะ
่
โอเค ขั้นตอนแรกก็คือต้องต้องปาดตรงนี้ใช่ไหม daddy
ใช่
ปาดตรงนี้ออก
So you get me, me neep,
มีมีดนะคะ
and
ใช่มีมีด แล้วก็ ทำแบบนี้
okay, you have to do it like at an angle, yem.
ต้องเอียงนะคะ
อือฮึเอียงๆนะคะ แล้วเราจะเอาข้างในมันออกมา
ใช
ใช่ไหมอ่าเนี่ยค่ะ
่
ต้องใช้มีดนะ เราก็เลยต้องให้ daddy ช่วยทำขั้นตอนนี้นะ
Okay.
เรียบร้อยแล้วค่ะ daddy เปิดออกมาเล
โอ
ย โอ้ เสร็จ้แล้วขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะคว้าน
ขวานนี่นะคะ
อ่า เรามีเครื่องมือคว้าน เดี๋ยวเราค่อยคว้านดีกว่าสกายเลอร์
ใช่ เดี๋ยวเราตัด
เพราะเราต้องทำของตัวเองด้วย เดี๋ยวให้ daddy ตัดให้นะคะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาคว้านค่ะ
โอ้
อ่า เอาข้างในมันออกมานะเด็กๆอ่ะเปิดเลยสกายเลอร์มีเครื่องมือแล้วนะคะ
เออ อืม
คว้านเลยค่ะ เอาเครื่องในมันออกมาเลย นี่เป็นครั้งแรกที่บรีกับสกายเลอร์นะคะทำโอ้้นี่
ของหนูนะคะ โอ
เม็ด
so many seeds
เม็ดฟักทองเยอะมากเลยค่ะ
นี่นะคะของหนูมันจะหนาหน่อยหนูก็ต้อง
อ๋อ เออ หนูระวังนะลูก พี่บีต้องคว้านใช้มีดนะ แต่พี่บีโตแล้วทำได้ ก็ระวังนิดนึงนะคะ นี่ดู โอ้ เม็ด
นี่นะคะ
เม็ดฟักทอง
เออโอ้
โอ้โห ดูค่ะ โอ้โห อย่างเยอะ
It's time to get messy, boy.
นุ่น คุณ คุณผีโครงกระดูกสนใจเรามากเลยอะ ดูดิ ขอทำด้วยคนส
โอ้
ิ
ยอยากทำเหรอคะคงคงกระดูก
นั่งอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
เสร็จแล้วครับแม่
ไหนดูซิ โอ้ เก่งมากเลย ไม่มีอะไรอยู่ข้างในแล้วนะคะ
หนูก็เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ
ว้าว สะอาดเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาออกแบบ pumpkin ของเราค่ะ โอเค พี่บีนะคะ ก็จะออกแบบแล้วก็วาดนะคะ ก่อนที่เราจะแกะสลัก pumpkin ของเรา
ใช่ค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็น pumpkin ของพี่บีนะ หน้าตาน่ากลัวมากเลย ส่วน pumpkin ของแม่พึ่งนะคะ แม่พึ่งเลือกทำเป็นรูปนกฮูกค่ะ อันนี้นะคะเขาก็จะมีแบบ เจาะมาให้แล้ว เราแค่ต้องเอาในส่วนของสีดำออกนะคะ แบบนี้ หลังจากที่เรานะคะ ออกแบบ pumpkin ของเราเสร็จแล้ว เราก็เริ่มแกะสลักได้เลยใช่ไหมพี่บี
ใช่ค่ะ
ต้องระวัง
โอ้
นี่อันนี้เป็นอุปกรณ์ แต่ว่าไม่ไม่ได้คมมากนะคะ
ไม่คมมากค่ะ
เป็นเป็นมีดเลื่อย
เราต้องทำช้าๆนะคะ มันจะได้ไม่อู้แล้วก็
ไม่ไม่หักไม่หักใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว้าว นี่ค่ะ ได้ตามมาแล้วนะคะ
โอ้ นี่นะคะ แล้วต่อไปหนูก็จะทำเป็น
ตกแต่ง
ตกแต่งนิดนึง
อ่า พี่บีไม่ต้องใช้แบบที่มาจากหนังสือเลยนะ อันนี้ออกแบบเองเลยนะคะ
อือหือ
โอ้โห เลื่อยจนกล้ามขึ้นเลยค่ะบรี ตอนนี้นะคะ แม่พึ่งก็กำลังวาดนะคะ รูปนกฮูกลงบน pumpkin แม่พึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาแกะสลักกันเลย นี่เดี๋ยวเรามาดูบรีกันต่อนะคะ ไปถึงไหนแล้วลูก หูทำปากแล้ว หุยน่ากลัว Daddy ทำเป็นรูปอะไรคะ
อ่าทำสปอนจ์บ๊อบครับ
โอ้ สปันบ๊อบ
ใช่ครับ
ส่วนสกายเลอร์ทำเป็นรูปอะไรครับ
ก็ทีละครับ
โอ้ นี่รูปโปรดของสกายเลอร์เลยนะ พี่บีคะนี่เป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะที่พี่บีทำอ่า pumpkin
โอ้ ครั้งแรกเลยค่ะ
อันนี้ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรลูก
เอ่อ jack o' lantern
อ๋อ Jack O' Lantern ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> ว้าว นี่นะคะ สปันบ๊อบของ Daddy นะ
หนูใกล้เสร็จแล้วค่ะแม่
ไหนดูสิ หน้าตา pumpkin ของบรี ว้าว เป็น pumpkin ที่น่ากลัวมากเลย สุดยอดอ่ะ มันมีรายละเอียดด้วยนะพี่บี
อื
โอ
ม
้ โอ้โห ตอนนี้ทุกคนตั้งใจมากเลยค่ะ Daddy ทำอะไรคะ
อืมตามมาสายตาครับ
ใส่ตาใช่ไหมสปันบ๊อบ
โอเคแล้ว
ว้าว Oh my gosh เสร็จแล้วนะคะนี่ หุย ว้าวมากเลยอ่ะ Daddy เหมือนสปันบ๊อบเลยนะคะ
ใช่
แล้วตามันเป็นไฟด้วยอ่ะว้าว
อันนี้ ดีกว่าผมคิด
ว้าว ดีกว่าที่ที่ Daddy คิดเลยนะ
ครับ
ไม่ง่ายเลยนะคะ การแกะสลัก pumpkin นะคะ โดยเฉพาะ pumpkin ของแม่พึ่งนะ เพราะว่ามันหนามากเลย นี่
ปรีทำอะไร
หนูทำอันจิ
โอ๋
ว้ค่ะ
เล็กมากเลย
เล็กมากๆ
อ่ะดึงเลยครับ อึ๊บ โอ้ ก็อดซิลล่าของสกายเลอร์ นี่ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดกันทีหลังนะ เก่งมากครับ ตอนนี้เด็กๆก็มาทำ pumpkin จิ๋วกันนะคะ แกะสลัก pumpkin จิ๋วกัน ว้า และตอนนี้นะคะ ทุกคนก็แกะสลัก pumpkin ของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เย้ เรามาดูกันใกล้ๆนะคะ นี่ของสกายเลอร์นะ เป็นรูปก็อดซิลล่า
โอ
ว้้าว
แล้วก็ mini pumpkin
mini pumpkin ด้วยนะคะ ของพี่บีเป็นรูป
เป็นรูป
หน้าผี
ผี
ที่ฟันคมๆใช่ไหม
แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ
มี mini pumpkin ด้วย
แล้วก็อันนี้ด้วยค่ะ
ว้าว และนี่ค่ะ ของมัมมี่นะคะ
ของมามี่
เป็นรูปนกฮูก ว้าว ชิ้นสุดท้ายนะคะ เป็นผลงานของ Daddy ค่ะ นั่นก็คือ
สปอนจ์บ๊อบครับ
ปันบ๊อบนะคะ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายนะเด็กๆ เราจะนำเทียน อ่า นี่เราจะเอาเทียนนะคะ ใส่ลงไปใน pumpkin ของเรานะ ในฟักทองของเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเราจุดไฟแล้วก็
What?
ต้องออกไปดูข้างนอกนะ
Okay.
ใส่เข้าไปเลยค่ะ อ่ะ พี่บีใส่หรือยังคะ
อ่ายังเออใส่แล้วค่ะ
ใส่แล้วนะในนี้
ยังไม่ได้จุด
โอเค
ต่อไปเราก็จะจุดนะคะ
จุดไฟ วู้ มันจะเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ ในนี้เดี๋ยวเราเอาออกไปดูข้างนอกกันนะ พี่บีช่วยจุดไฟให้มามี่ด้วยนะคะ นี่ของพี่บี ว้าว ตอนนี้นะคะ เราก็ปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะให้เพื่อนๆทางบ้านนะ ช่วยกันโหวตมานะคะว่าชอบ pumpkin แกะสลักของใครมากที่สุดนะคะ อ่า หมายเลขหนึ่งของสกายเลอร์เป็นรูปก็อดซิลล่านะ แล้วก็นี่หมายเลขสองของพี่บีนะคะ
ผี
โอ้ หมายเลขสามเป็นนกฮูกนะคะของแม่พึ่งค่ะ แล้วก็นี่
หมายเลข
หมายเลขสี่ เป็นสปอนบ๊อบนะคะ ดูตาเปิดปิดเปิดปิดได้ด้วย
โอ้
ตาแบบเดี๋ยวไฟก็ดับไฟก็ติดนะคะโว้ยนี่ค่ะ
โอ้ ย
หมายเลขสี่ของ daddy นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะนำ pumpkin ของเรานะคะ ไปตกแต่งด้านข้างนอกบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นประเพณีในวันฮาโลวีนที่เขาทำกันเลยนะ โอเคค่ะ ยก pumpkin ของตัวเองออกไปข้างนอกเลย
โอ้
Keep it flat, keep it flat, don't tilt it.
ว้าว สวยมาก ๆ เลยค่ะทุกคน
โอ
โอ้้ และตอนนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่อง
Brianna's Secret Club ค่ะ
อ่า Happy Halloween บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย บ๊ายบาย